ผ่อนได้ไหมอ่ะ
ไม่มาผ่อนอะไรคะ
หรือรับเป็นเงินสดสดสดกำกำหรือว่าสแกนได้หรือเอาไง
ได้โอนได้ได้เลย
โอนได้เหรอ
กว่าเงินมันเยอะตอนเอาไปยังไม่ขออนุญาตเลยนะคะตอนมาคืนจะมาผ่อนเหรอคะคืออะไรเอ่ย
กำหนดเมื่อไหร่เขาบอกให้รอ
ไม่มีกำหนดตลอดไปมั้ง
สวัสดี เมื่อวานเมื่อวานถามหน่อยในฐานะนักในฐานะที่แบบเออเห็นเหมือนกันอ่ะเอ้ยตอนที่เขาร้องห่มร้องไห้เรารู้สึกยังไง
ก็เขาคงรู้สึกผิดมั้งเขาถึงร้องไห้ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาอาจจะรู้สึกผิดแล้วก็ได้แต่เรารู้สึกเราเราแค่รู้สึกว่าถ้าเขารู้สึกตั้งแต่ตอนนู้นอ่ะมันจะดีกว่าตอนนี้เออเพราะตอนนู้นแบบเออเฮ้ยเออพี่ขอโทษผิดไปแล้วจริงๆอันนั้นบาบาบาแบบทำให้
มันเสียมาแล้ว อืม อ๋อ
feel เรารู้สึกว่าเออเขาแบบเออรู้สึกผิดเขาพลาดไปแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
ก็อาจจะไม่เดินมาถึงวันนี้ไง
อ่า
คือเราคือเราไม่ได้ คือสาถ้าถ้าคนสามีเราเนอะเขาไม่ได้รักเราแล้วเขาหมดรักเราแล้วเนี่ยเขาบอกเราตรงๆอ่ะจบเลย มันไม่ได้ว่าอะไรเราจะมารั้งคนไม่รักเราไว้ทำไมหมดเสียเราก็เสียโอกาสในการ
อ่า
คนต่อไปถูกไหมล่ะ
อืม
เราก็อายุก็สี่สิบกว่าเนาะมันก็ยิ่งนานมันก็จะยิ่งแบบเออหาลำบากหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ใช่ป่ะถ้าบอกเราเร็วเราได้ make decision ตัดสินใจชีวิตเราเร็วมันก็ไปเร็วนะแต่ไม่ใช่แบบแบบเนี้ยในความรู้สึกเราเนาะทีนี้อาจตัดกลับมาว่า
อืม
ถ้าถ้าผู้ชายเขาไม่ได้รักเราเราก็เราก็เลิกอยู่แล้วแหละแต่มันก็อาจจะต้องมี process อย่างอื่นเพราะเราก็มีลูกมีเต้าใช่ไหมล่ะแล้วถ้าณวันนั้นร้องไห้แบบเนี้ยหรือว่าแบบเออขอโทษอะไรแบบเนี้ยมันก็ยังแบบ
อืม
เออมันก็ยังรู้สึก
อืม
อาจจะอาจจะอินกว่าตอนนี้ก็ได้ไม่รู้แต่ตอนนี้มันก็เออ ก็
คดีคดีเราเห็นเนี่ยบางทีบางคนอ่ะพอวันหนึ่งมาสมมติว่าถ้าวันนี้ย้อนกลับกลับไปเป็นวันนั้นวันแรกแบบเอ้ยเรากำลังนู่นนี่นั่นอยู่มันมีการจะฟ้องอะไรกันคุยกันมันจบตั้งแต่ตอนนู้นเนาะ
อืม
ก็ไม่ต้องมาถึงยืดเยื้อมาเสียเงินเสียทองเสียเวลามาเครียดกันเป็นปีๆเนาะ
ก็ในเมื่อเอาตัดสินใจสู้ก็ว่าไม่ผิดก็ก็ตามนั้นเราก็เต็มที่เราก็ไม่ถอยเหมือนกัน
มองมองมองมาตรงนี้แบบเออเนาะมันก็น่าจะคุยกันตั้งแต่ตอนนู้นน่ะแต่เข้าใจแหละบริบทบางทีมัน
อืม
พอมาเดินมาไกลมันบาดเจ็บมาเยอะ
อืมถูก
ตอนนี้มันบาดเจ็บมาแบบเยอะมาก เสียดายเงินเนาะ เห็นได้ยินข่าวมาหมดไปล้านลงล้านห้าอะไรอย่างเงี้ย
ก็เนี่ยเอาค่าทนายมาจ่ายเราได้ครึ่งแล้วหนา
เงี้ย
ไม่ต้องเสียอะไรวุ่นวายใช่ไหมล่ะ เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายไงขายรถขายดาวรถพอร์ตมาเนี่ยจบแล้วเนี่ย
อืม มีปมเปล่ากับรถคันเนี้ย
ไม่ทราบ เอาผ่านอีกอ่ะ
ฮะ วุ้ยไปจำ
ใช่เหรอเห็นใช้อยู่
แม่นทุกคันเลยนะไม่รู้ผมไม่รู้หรอกอืม
เบนซ์อีกอ่ะไม่ทราบอ่ะยังไงก็ไม่รู้แล้วแต่เขาแหละ นาฬิกาล่ะ
พี่จ่ายแม่จูนฮะ
นาฬิกาล่ะปาเต้ก็หลายล้านอยู่นะ ไม่ยากเอาจริง
จำจำทุกดอกเนาะพวกนงเมียหลวงเลยจำทุกดอกเลยนะ
ได้จำแม่นด้วย จำได้ว่ามีกี่เรือน
นะฮะ อย่าไปหยองอย่าไปหยองเขาบอกอย่าไปหยอง